อันนี้ 12.2 นี่คือค่าแบตเตอรี่ที่ตัวรถนะครับ เมื่อทำการขับขี่หรือรอบเดินเบาครับ ไฟจะชาร์จเก็บเข้าแบตเตอรี่ครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ดูง่ายๆ โอเคครับ ก็ ในชุดก็จะมี 2 ช่องชาร์จครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 ช่องเลยครับ ก็เหมาะกับสาย Delivery ครับ ส่งของส่งสินค้าส่งคน ชาร์จได้ทั้งวันนะครับ ก็หลังเลิกใช้งานก็ปิดกันฝุ่นกันฝนไว้ครับ มาดูรายการต่อไปก็คือหลอด LED ครับ เปลี่ยนอันนี้เป็นของเดิมตรงนี้จะเป็นหลอดไส้เป็นสีเหลืองๆส้มจะค่อนข้างร้อนแล้วกินไฟนะครับนี่เราเปลี่ยนเป็นสองคู่เลยบนล่างครับ บนล่างล่างเป็นไฟหรี่ข้างบนจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็น LED แล้วทั้งหมดครับ